มีคำถามครับ แล้วถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนบ้านธรรมดาเป็นบ้าน wellness home เนี่ยทำได้ไหม จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าทำได้หมดแหละครับนะไม่ว่าจะเป็นบ้านสร้างใหม่บ้านที่บ้านเก่าบ้านที่ปรับปรุงอยู่แล้วเพียงแต่มันจะต้องเข้าใจหลักการนะครับ เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของแสงสว่างนะฮะเรื่องของการเลือกวัสดุตกแต่งต่างๆ เอาอย่างนี้นะครับ ผมให้หลักการไว้ สาม ข้อง่ายๆ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนเลย ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนบ้านเป็นบ้าน wellness home นะฮะเรื่องแรกเลยนะครับ ไปดูนะฮะแสงธรรมชาติเข้าบ้านมากพอไหม ถ้าเกิดว่าบ้านของคุณเนี่ยนะฮะหน้าตรงหน้าต่างก็ไม่ค่อยเปิดนะเอออะไรไปตั้งบังหน้าต่างอยู่บางทีมีหน้าต่างปุ๊บเอาตู้ไปตั้งบังอย่างเงี้ยนะฮะสิ่งแรกเลยนะฮะคุณเคลียร์ก่อนนะฮะบ้านสุขภาพดีเนี่ยนะฮะภายในบ้านต้องสะอาดนะครับ ถ้าจะสะอาดได้คือคุณก็ต้องจัดบ้านให้มันสะอาดเรียบร้อยฝุ่นไม่มีนะฮะแล้วพร้อมที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามานะครับ เรื่องที่สองเลยคุณจะต้องไปติดพวกราวจับต่างๆ ในห้องน้ำนะครับ คือพวกนี้บางครั้งเหมือนไม่จำเป็นนะฮะแต่มันจำเป็นในวันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคุณจะพูดคำว่ารู้งี้ติดตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้วนะครับนะและเรื่องสุดท้ายเลยก็คือ การที่คุณ จะเริ่มตกแต่ง renovate ต่างๆเนี่ยพยายามนะฮะดู spec sheet วัสดุทุกอย่างที่จะมาใช้ภายในบ้านคุณ ให้มันแบบ low V O C นะครับ low V O C จำไว้เลย V O C เนี่ยสำคัญมากๆ คือหลายคนบอกว่าเออมันเป็นเรื่องไกลตัวนะมันนู่นมันนี่แต่คุณอย่าลืมนะครับ คุณอยู่กับมันเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี อยู่หลาย ๆ ปีในบ้านของคุณเนี่ยไอสารระเหยพวกนี้มันแบบค่อยๆมาเนี่ยมันค่อยๆมา ค่อยๆ เข้าไปในระบบหายใจของคุณนะแล้วคุณจะป่วยโดยไม่รู้ตัวนะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้เรื่องการที่จะปรับเปลี่ยนบ้านนะเป็นบ้าน wellness home นะครับ ก็ กดติดตามไว้นะฮะ save ได้ save เลยนะครับ